สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็อาจารย์สิมาให้แนวทางหวยเลขเด็ดเลขเด่นของมื้อนี้เนาะ คืองวดแล้วอาจารย์บอกไปก็ถึกเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเลขแล้ว สองห้าหกห้า เนาะถึกหมดเลย มื้อนี้ก็เป็นเป็นมื้อวันที่ สิบสี่ กุมภาเนาะเป็นมื้อวันแห่งความรักเนาะ แนวทางของมื้อนี้ก็อาจารย์สิมีน้อยหนึ่งบ่หลายแต่ว่าเข้าเข้าอยู่ในสูตรเนาะ นี่เนาะ สูตร สูตรเนาะสูตรมันก็สิมีอยู่อ่า ห้า สี่ห้า แปดห้า แล้วก็สิบเอ็ด ห้าเอ็ด เก้าเอ็ด สิบห้า ห้าเก้าห้า ศูนย์ห้า สี่ห้าแปดห้า สิบเอ็ด ห้าเอ็ด เก้าเอ็ดเนาะ วันนี้เลขเป็นนามสัตว์บัดนี้ก็มีหนูเนาะ ก็มี อ่า ตัวหมาเนาะ แล้วก็มีหยัง สิงหรือเสือนี่แหละสิงเสือ สิงหรือเสือประมาณนี้ แล้วก็มีอันนี้เป็นแนวทางหวยเนาะ แนวทางหวยนี่สิมี ศูนย์ห้า แปดห้า เก้าห้า หกห้า สิบเอ็ด ห้าเอ็ด เก้าเอ็ด ศูนย์ห้า แปดห้าอันนี้แปดห้า เก้าห้า หกห้า สิบเอ็ด ห้าเอ็ด เก้าเอ็ดเนาะ เป็นแนวทางหวย แล้วก็เลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งและโตดเนาะ เลขวิ่งและเลขโตดก็สิมีศูนย์ มีหนึ่ง มีห้าเนาะ คือเลขวิ่งเลขโตดนี่เนาะ มันสิอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ เลขท้ายสองสามตัวนี่มันสิมีอยู่ในนี่เนาะ สูตรของอาจารย์นี่มีศูนย์ มีหนึ่ง มีห้าเนาะ คือเดี๋ยวนี้มันมีเลขอ่าแม่นหยังเขาเจ้าเอาออกข่าวมาว่าถูกเลขห้าตัวสี่ตัวสามตัวสองตัวตำแหน่งใดก็ได้ถูกรางวัลหมดหั้นน่ะ อาจารย์สิเข้าสูตรอยู่ในนี้เลยเนาะ ได้รับรางวัลเลย แล้วก็แล้วมื้อนี้อาจารย์สิมาบอกสามตัวนำเนาะ เลขสามโตวอันนี้เลขสามตัวนี่มีอ่าหนึ่งหนึ่งห้า แปดแปดห้า สี่สี่ห้า ห้าห้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง วันนี้มีเลขสามตัวเนาะอาจารย์สิให้เลขสามตัวนำมีหนึ่งหนึ่งห้าแปดแปดห้าสี่สี่ห้าแล้ว ห้าห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะ แล้วก็สองตัววันนี้สองตัวเด่นเนาะสองตัวเด่นนี้ มีบ่หลายมีห้าห้าแล้วก็ ห้าหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งมีแต่เท่านี้เนาะเลขจันทร์มื้อนี้ก็มีอ่าสองตัวผู้ใดมักสองตัวก็เอาสองตัวสามตัวก็สามตัวห้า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 หนึ่งก็มีเนาะนี่ห้าห้าห้าหนึ่งสิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งหนึ่งเนาะคืออาจารย์บอกแต่ละงวดเนาะคันว่า เอฟ ซี ผู้ใดมักซื้อก็ซื้อเนาะคันผู้ใดบ่มักซื้อมาเบิ่งก็บ่เป็นหยังอาจารย์บอกฟรีแล้วก็บอกอ่าให้อันทุกคนหั้นน่ะเบิ่งไว้ว่าเลขลาวหั้นมักออกตัวเก่าแล้วก็มักออกซ้ำๆเนาะแล้วก็อาจารย์สิบอกเพิ่มเข้าไปนี่บางเทื่อเนาะงวดนี้มันอาจจะอาจจะออกอันหกห้าอีกตื่มเด้เทื่อแล้วออกสองห้างวดนี้ก็อาจบ่แน่อาจารย์ให้ไปนี่มีหกห้านำเนาะถูกอยู่ในเลขแล้วคือเก่าเนาะแต่ว่าสองห้าหั้นบ่ซื้อก็ได้ซื้อหกห้านี่ก็ได้เนาะมันสิอยู่ในนี้เลยเนาะอันนี้เพิ่มเข้าไปนี่มันสิมาอยู่ในนี้เนาะสิ่งเสื้อเนี่ยอาจารย์ก็บ่รู้ว่ามันแม่นอ่าศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้านี่หรือบ่เนาะสิ่งหรือเสื้อนี่แหละเนาะก็บ่มีหยังหลายมีแต่เท่านี้เนาะเอามื้อนี้ก็ขอให้อวยชัยให้พร เอฟ ซี แล้วก็ผู้ที่เข้ามาเนาะกดติดตามไว้แล้วก็สิบ่พลาดเลขเด็ดเลขเด่นแต่ละงวดเนาะอาจารย์สิมาบอกเนาะแล้วก็ให้ทุกคนนั้นเออมีความสุขแล้วก็วันแห่งความรักเนาะให้ทุกคนสมหวังแล้วก็อวยชัยให้พรทุกคนถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆมั่นๆนำกันเนาะ